ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คือว่าวันนี้โซดาเพิ่งเพิ่งไปเอามาการองมานะคะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องมามาการองร้านที่โซดาเคยโซเชียลบ่อยๆ คือร้านเลอกูเต้ใช่ไหมร้านนี้ คือตอนนี้นะคะคือว่าต้องแสดงความใส่เจียเสียใจด้วยก็คือสำหรับคนที่อยากจะทานและโซดาเคยบอกว่าเขาขายอยู่ที่ Terminal Twenty One ก็คือขายค่ะ แต่ว่าเขาจะขายเป็นแบบว่าเป็นช่วงเป็นจัดบูธบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าด้วยความที่เขาอะ เหมือนกับเขาทำอีเวนต์ทำงานแต่งทำอะไรหลายอย่าง จนเขาไม่มีเวลาทำที่จะออกไปขายแล้วค่ะ ก็คือคราวนี้เราก็จะกินลำบากมากขึ้นนี่โซดาสั่งเนี่ย ประมาณสามสี่รอบกว่าจะได้วันนี้จริงๆอ่ะคือเขาจะไม่ทำขายแบบว่าปลีกแล้วนะคะ คือเขาจะทำเป็นขายส่งอย่างเดียวเลยก็คือแบบ ส่งในที่นี้ประมาณสามร้อยชิ้นขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาต้องทำงานแต่งมันไม่คุ้มเขาเอาเวลาไปทำอย่างนั้นดีกว่า วันนี้โซดาก็สั่งหลายกล่องหน่อยเพราะว่ากลัวเขาไม่ทำให้โอ้เสียใจเนาะแต่ว่าด้วยความที่โอ๊ยอุ้ยรถกระเทือนด้วยความที่ โซดาแบบว่าซื้อเขามาตั้งแต่แบบแรกๆเลยเขาก็ยังใจดีกับโซดาอยู่ก็เลยยังได้มาอยู่นี่เดี๋ยวโซดาจะมาชิม อันนี้ให้ดู หวยแบบมันมีลูกค้าของโซดาที่เคยแบบว่าตามไปกินอะไรเงี้ยก็เข้ามาแบบ วิดวาดมากเลยว่าไม่มีแล้วว่าโทรไปสั่งก็ไม่ได้หวยโซดาก็เสียใจด้วยนะคะเพราะว่าโซดายังสั่งลำบากเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมา กับรสช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวจะมาชิมว่ายังอร่อยเหมือนเดิมไหมเอามายั่วเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนจะว่าโซดาปะเนี่ยเอามายั่วแล้วก็สั่งไม่ค่อยได้เอางี้ถ้าเกิดอยากกินมากจริงๆยังไงก็ลองสั่งมากับโซดาเดี๋ยวเผื่อเวลาวันไหนที่โซดาสั่งอาจจะสั่งพร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวนัดเจอกันอะไรเงี้ยพอได้ค่ะนี่ช็อกโกแลต อือหือ นุ่มละมุนอร่อยที่สุดเลยอ่ะ อืม นี่ อร่อยมากเลย พักเดี๋ยว ขอบอกว่าอร่อยมากเลยของอร่อยกินหากินยากเนาะ ดูดีกว่าจะได้กินแต่ละทีลำบากมากเลย โอเค จะมาแจ้งข่าวสารไว้แค่นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องร้านมาการองถ้าเกิดสมมติว่าเขาแบบว่ามีคนที่แบบ สามารถทำทันหรือว่า เปิดขายที่ไหนแน่นอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอีกเดี๋ยวจะบอกอีกทีค่ะแต่วันนี้ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย